โอเคครับเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เฟิร์นเริ่มงานได้เลยนะ แล้วไม่ต้องห่วงครับถ้าเกิดว่าสมมุติว่าไม่ได้ทำต่อเนี่ยเรามีค่าเสียเวลาให้
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ผู้สาว
โอแมน โหลครับ พรุ่งนี้เหรอครับ อ่าได้ครับได้ครับสวัสดีครับ เอิร์ธ มือว่างปะ
ว่างอยู่
ป้าบัวจะมากรุงเทพพรุ่งนี้แล้วก็จะให้เราสองคนเนี่ยไปรับที่หมอชิด
สบาย
อืมโอเค
เฮ้ยซัน ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้แกเนี่ยดูแลน้องเฌอด้วย
เฮ้ยไม่ต้องห่วง
โอ้ยไม่อยากไว้ใจมันเลยพูดจริงนั่นนั่น เตะสมอเตะสมอเตะสมอ
ไม่ต้องมาง้อพี่เลยค่ะน้องซัน
ไม่ใช่คุณซันหรอกค่ะเฟิร์นเอง
ทำไมฮะ จะออกมาสมน้ำหน้าฉันเหรอ
คนอย่างเฟิร์นน่ะ ไม่สมน้ำหน้าใครหรอกนะคะ อย่างมากเนี่ย ก็ สมเพช นี่ถ้าเป็นเฟิร์นนะคะเฟิร์นจะไม่หน้าด้านอยู่ทำงานต่ออีกอาทิตย์หนึ่ง ชิงลาออกไปก่อนแล้ว
โห นี่ แกแอ๊บมาตลอดเลยเหรอเนี่ยฮะ
แอบอะไร อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามีจริตแบบที่ผู้ชายชอบ
นี่ งั้นฟังไว้เลยนะว่าฉันอะไม่ยอมลาออกจากบ้านหลังนี้ง่ายๆหรอกเพราะฉันอะอยู่มาก่อนที่คุณนายจะเสียอีกอย่าง
คุณนายก็เสียไปแล้ว แล้วทำไมไม่ตามคุณนายไปด้วยล่ะจ๊ะ
ฉันจะไปบอกทุกคนว่าแกมันแอ๊บ
นี่เชิญเลยใครเขาจะเชื่อแกยะ กี่แย่ตกกระป๋อง
นี่แกหาว่าฉันเป็นแย่เหรอฮะแกมันมัน มันมันโอ๊ยสวยจนนึกคำด่าไม่ออกด่าไว้ก่อนเถอะ
เออ พรุ่งนี้ลงมือได้เลยนะมีคนอยู่บ้านน้อย แล้วเดี๋ยวฉันจะหลอกล่อคนที่อยู่ในบ้านออกไปเอง อืม
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน